สวัสดีครับ นี่คือรายการน้าโม่ลุยสวน รายการที่ทุกคนสามารถเรียนรู้เคล็ดลับเรื่องการเกษตรได้ภายในคลิกเดียว วันนี้น้าโม่ก็อยู่กับน้องขิมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าโม
น้องขิมจะมาเป็นผู้ช่วยน้าโม่ในวันนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับก็ใกล้เทศกาลวันวาเลนไทน์แล้วนะครับ และทุกคนเบื่อกับของขวัญวันวาเลนไทน์ที่เป็นช่อดอกไม้สวยๆนะครับ พอระยะเวลาผ่านไปนะครับ ช่อดอกไม้นี้ก็เหี่ยวลงไปนะครับ วันนี้น้าโม่จะพามาชวนกันจัดสวนเล็กๆนะครับ สไตล์มินิมอลนะครับ นี่เล็กๆแบบนี้นะครับ สวยๆ มีชีวิตชีวาแบบนี้นะครับ อ่ะเราก็เริ่มกันเลย ตอนนี้น้าโม่ตักดินไว้แล้วนะครับ เป็นวัสดุปลูกไว้สักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะเอาพวกไม้ประธานนี้ลงเนี่ย เราก็จะใช้ออสโมโค้ทนะครับ สูตร สิบสาม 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 นะครับ ใส่ทีเดียวอยู่ได้ สาม เดือนนะครับ ต้นไม้ก็จะสามารถที่จะดูดกินอาหารพืชได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ อ่าน้องขิมโรยไปเลยจ้า โรยเข้าไปทั่วๆเลยอืมเราก็จะเริ่มจากไม้ประธานกันก่อนนะครับ เราก็เริ่มจากกุหลาบจิ๋วนะครับ อ่านโมจะเอาต้นนี้ เดี๋ยวถอดดินไว้ก่อน
ก็จะคลุกๆลงนิดนึงนะคะ
อ่า ลืมไปต้นไม้มันต้องก็ต้องมีแมลงด้วยนะครับ น้องขิมจับถุงสตาร์เกิลจีมาสตาร์เกิลจีนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ป้องกันกำจัดแมลงนะครับ ที่ปลอดภัยต่อผู้ใช้และสัตว์เลี้ยงนะครับ ดูอย่างไรว่าปลอดภัยนะครับ นั่นก็คือมีแถบสีข้างล่างนี้นะครับ เอ้าหนูขิมฉีก
เลยค่ะ
แหมเกือบไปแล้วนะเนี่ยกุหลาบจิ๋วเกือบมีแมลงมารบกวนซะแล้วอ้าวสักสองช้อน โรยไป ถ้าใส่ไปแล้วยังไม่พอที่จะมีแมลงรบกวนนะเพิ่มเติมได้นะครับ เพิ่มเติมได้นะครับผม อันนี้ปลอดภัยนะครับ เราก็จะเอาไม้ประธานลงไปก่อนอ่า
อยู่ริมนี้เลยค่ะ
อยู่ริมนี้เลยเอาสวยๆหนูจัดสวยๆเด่นๆไปเลย ไม่พออีกสักต้นหนึ่งสักต้นหนึ่ง
ค่ะ
ต้นนี้ดอกน้อยไปหน่อยเอาต้นนี้แล้วกันเอาดอกดอกหน่อยเยอะๆกุหลาบวาเลนไทน์ต้องดอกเยอะๆอ่า
ใส่เลยค่ะฝั่งนี้
วางเลยนะ
ได้ค่ะ
อ่าหนูขิมจัดเลยจัดทานให้แน่น หลังจากนั้นนะครับ จะมีการจัดองศาเดียวแล้วสามารถปรับได้นะครับ เราสามารถปรับได้อ่ะต่อไปเป็น ไม้ระดับต่อมาก็จะเป็น ใบเล็บครุฑนะครับ นี่โอ้โหนี่
ใส่ฝั่งนี้นะคะ
ใส่ฝั่งนี้อ่ามือน้าโม่ใหญ่นะหนู <laughs> ใส่ไปเลยนะ ต้นเดียวพอไหม
ต้นเดียวพอแล้วค่ะ
พอแล้วนะอ่ะเพิ่มสีสันด้วยสับปะรดสี อ่านี่จะไป
ขึ้นมาเลย
เราถอดเลยเนาะเราถอดนี้วัสดุใส่ไปเลยถอดไปเลยนะ
ค่ะ
มันจะ น่าเขย่าสักเล็กน้อยให้เขาหลวมๆอ่าหนูจัดเลยนะความสวยความงามนี่มอบให้กับสาวๆเลย ส่วนน้าโม่ก็เป็นผู้ช่วยถอดดินไป นะต่อไปปีอะไร อ่าเราเพิ่มสนามหญ้าหน่อยเพิ่มสนามหญ้าหน่อยเขียวๆเนี่ยบ้านใครมีก็ต้องชอบสนามหญ้าเขียวๆนะเอาไว้วิ่งเล่นกัน อ่าโอ้โห เริ่มมีสีสันขึ้นมา นี่เขียวๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเราก็ คือถ้าเกิดเราจะรดน้ำแล้วก็แค่พรมๆก็พอนะฮะตอนเช้าๆมาก็ปุ๊ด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 ให้เขาได้มีความชุ่มชื้นสักเล็กน้อยนะ เพราะมอสมันต้องการความชุ่มชื้นนะครับผม อ่า
ก็สุดท้าย
อ่าสุดท้ายเราก็จะใส่หินกรวดเลยปิดหน้าไอ้พวกดำๆนี้เอาสีอะไรดี
เอาเอาอันใหญ่ก่อนก็ได้
เอาอันใหญ่ก่อนนะอ่า
ก็
อ่า พี่เอาวางมันใกล้ๆเลย มันนโม อ่าจัดไป นะฮะ แล้วก็ปิดที่ตรงดำๆนะฮะไม่ต้องหมดก็ได้นะครับให้มันมีกระดำอ่านิดหนึ่งนิดหนึ่งอันนี้ข้างหน้าไง
นิดนึง
เวลาวางเราก็จะหันอันนี้เข้าไปหาผู้ชม นะฮะ
หรือว่าถ้าตะกร้าใหญ่ๆก็โรยเป็นรูปหัวใจก็ได้นะ
โอ้โห วันวาเลนไทน์ชื่นใจทั้งผู้รับและผู้ให้นะครับผมต่อไป มาเพิ่มความมีชีวิตชีวาด้วยผึ้งน้อยนะฮะอ่ะเรามีผึ้งน้อยใช่ไหมอ๋อนี่เป็นตกแต่งนะ decorate นะฮะโอ้โหก็เราจะมาตอมกินดอกไม้อยู่พอดีเลย นะฮะ ใส่ไปสองตัว
อืมข้างใน
ตัวไหนก็ได้นะตัดตัดหน่อย อ่าต่อไปแล้วก็จะมีกบนะฮะกำลังจะมากินผึ้งพอดี <laughs> ไม่ใช่ เป็น decorate นะฮะเป็น decorate ตกแต่งนะฮะ เราก็แยกออกให้เห็นว่าเขียวทั้งนี้อันนี้ก็ตัวนี้ก็เขียวแล้วก็แยกไปอยู่นะให้มันตัดกัน
ดินเผา
ดินเผานะครับอ่าวางไว้โอ้โหเห็นไหมสีเหลืองตัดกับสีเขียวพอดีแล้วก็มีแบบสาวๆว่าฮัลโหล แล้วก็ สุดท้ายนะครับท้ายสุดนะฮะเราก็แค่พรมน้ำลงไปนะครับ นี่จะมีวิ่งวิ่งวิ่งโอ้น้องเปียกซะแล้ว นะครับพรมน้ำลงไป แล้วก็ จะทำความสะอาดสักเล็กน้อยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวางไว้ก่อนเลยนี่โอ้โหเงาขึ้นเลยสวยเลยนะ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่จัดกระเช้านะครับให้กับ คนรักหรือว่าผู้ที่ให้ความเคารพในวันวาเลนไทน์นะครับ แล้วก็ไอเดียนี้นะครับใช้ได้หมดเลยนะฮะเอาไปทำเลียนแบบก็ได้เป็นกระเช้าอย่างอื่นอะไรก็ได้นะครับผม และก็อย่าลืมนะครับ อาหารของต้นไม้นะครับที่สำคัญถ้าเกิดว่าใส่ไปแล้วนะครับสามเดือนไปแล้วเราก็สามารถใส่ออสโมโค้ทเติมเข้าไปได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีแมลงมารบกวนนะครับก็ใช้สตาร์เกิลจีนะครับปลอดภัยต่อผู้ใช้และสัตว์เลี้ยงนะครับผมอันนี้ก็ฝากกันไว้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับน้าโม่ต้องขอบคุณน้องขิมไว้เป็นอย่างสูงนะครับผมสำหรับวันนี้รายการน้าโม่ลุยสวนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ